เจ้าของถูกใจหรือยังจ๊ะ
อืมหนูจะเอาไอ้นี่ค่ะ
เหมือนเดิมอีกแล้วนะหมิงหมิงลูกโตแล้วนะจ๊ะของเล่นแบบเนี้ยลูกมีตั้งเยอะแล้วควรจะซื้อของที่มีประโยชน์หน่อยสิใช่ไหม
ก็ได้ค่ะ
อืม <laughs> มิงหมิง ลูกเนี่ยดื้อจริงๆนะ
แม่คะนั่นคุณลุงนี่คะ
วันนี้เวลา สิบนาฬิกากองทัพนักข่าวได้มาที่สำนักงานใหญ่ของหงซิ่งเพื่อสัมภาษณ์ผู้บริหารถึงกรณีค่าเสียหายที่แอบจ่ายให้กับต่างประเทศครับ
แม่คะแม่แม่คะแม่แม่แม่
เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนต้องเข้าใจผิด ผมต้องขอโทษด้วย เกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริงพวกเรากำลังเร่งตรวจสอบผมมั่นใจว่าคำตอบที่ได้ทุกคนจะพอใจ
เออคุณสูครับผมเสียใจด้วยนะครับ เบื้องบนมีคำสั่งให้ระงับเงินกู้ของบริษัทคุณนะครับ
คุณซูกำหนดชำระหนี้คือเดือนหน้าหวังว่าคุณจะรักษาเวลา หากค้างชำระทางเราอาจจะนำทรัพย์สินของคุณขายทอดตลาดได้ได้ยังไงครับก็พวกเราตกลงกันแล้วนี่ พวกคุณนึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้อย่างนั้นเหรอ
เออขอโทษนะครับ นี่เป็นคำสั่งจากเบื้องบนพวกเราคงช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ช่วยไม่ได้ ผมว่าพวกคุณเจ้าจะซ้ำกันมากกว่า
เออ เหตุการณ์นี้ เรียกได้ว่าส่งผลเสียต่อหงซิ่งของเรามาก ทำให้ทุกคนหมดความเชื่อถือในหงซิ่ง ผมคิดว่า ข่าวไม่ดีต่างๆของหงซิ่งอีกไม่นานก็จะหมดไป ผมทำธุรกิจมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว สิ่งที่มีคือชื่อเสียง ผมขอรับรองว่าผมจะชำระหนี้ทั้งหมดตามกำหนดแน่นอน และผมก็หวังว่าพวกคุณ จะยินดีให้พวกเรากู้ตามที่ตกลงกันไว้
และเมื่อคุณรับรองแบบนี้ ผมจะคุยกับเบื้องบนให้ แต่กำหนดชำระหนี้เดือนหน้าเนี่ยห้ามคุณล่าช้าเด็ดขาด
เรื่องนี้ผมรับรองได้ ขอบคุณนะครับ ลาก่อน
ครับลาก่อน
ลาก่อนครับ
โชคดีนะครับ
ไปนะครับ
สวัสดีครับครับโชคดีครับ
คุณซูคะภรรยาคุณเป็นลมกลางถนนตอนนี้อยู่โรงพยาบาลค่ะ
ฮะ อ๋อ คุณหมอสวัสดีครับ ภรรยาผมเป็นไงบ้างครับ
เธอเพิ่งเป็นลมที่กลางถนนนะ ดีที่เราช่วยเหลือทันนะครับตอนนี้เธอไม่เป็นไรแล้ว
เอ่อสาเหตุเหรอครับ
สันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวกับเนื้องอกครับแต่ว่ายังยืนยันไม่ได้เพียงแต่ดูแล้วน่าจะเกี่ยวกับสมอง ต้องรอตรวจละเอียดอีกครั้งนะครับหลังจากทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วถึงจะรู้ครับ แล้วตอนนี้ผู้ป่วยอ่อนแอมากนะครับจำเป็นต้องพักผ่อนมากๆ
อ๋อครับขอบคุณครับ เดี๋ยวอิง นี่ มิงมิง แม่เขาเป็นลมเพราะอะไร
แม่เห็นคุณในโทรทัศน์ก็เลยเป็นลม ไม่ต้องห่วงแม่หนูงานคุณยุ่งมากนี่ แม่คะ แม่ แม่คะแม่
เหลียวอิง เธอฟื้นแล้ว
แม่คะ
มิงมิง อย่าร้องไห้สิลูก แม่ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ยังไม่ออกมา
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหใหญ่จังเลย
สิ
สวัสดีครับ
ฮามินนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราจะได้ร่วมงานกันหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะ
ขอบคุณมาก
อืม
เออทุกคนครับเชิญครับ
เขาเรียกแล้วด้วย
ไปไปสิไป
ทางนี้ครับทางนี้ครับเชิญเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ใช้บริการทัวร์คู่รักของบริษัทซินต้งลี่ของเรานะครับ ผมคือไกด์ของพวกคุณชื่อกู้ฮามินและนี่ผู้ช่วยผมเกาสวงครับ
สวัสดีค่ะทางเราได้เตรียมโปรแกรมเที่ยวที่หลากหลายไว้สำหรับทุกคนนะคะใครอยากจะไปไหนหรือต้องการอะไรขอให้บอกเราได้เราจะพยายามทำให้อย่างเต็มที่เลยแล้วค่ะ
คุณกาวครับแล้วคุณจะพาเราไปที่โรแมนติกที่ไหนเหรอครับ
อ๋อดูสิคะคุณนี่ใจร้อนจังเลยใจเย็นๆค่ะเชิญขึ้นรถก่อนรถออกแล้วฉันจะแจ้งโปรแกรมให้ทราบอีกที
ทุกคนครับ เชิญขึ้นรถกันดีกว่านะครับตามผมมาได้เลยครับ
ไปเลยที่รัก
ทุกท่านครับ ขณะนี้พวกเราได้มาถึงจิมซาจุยแล้วหอนาฬิกาด้านหลังนั้นเป็นหนึ่งในสิ่งอนุรักษ์ของฮ่องกงเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากของที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญพวกคุณรู้ไหมหอนาฬิกานี้สร้างโดยชาวอังกฤษ ด้านหน้าของมันก็คือสถานีรถไฟฮ่องกงเชิญทุกคนเดินดูกันตามสบายเลยนะคะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะใกล้อีกนิดนึงค่ะ ยิ้มเลยนะคะ ดีมากค่ะ
หาทุกคนเชิญด้านนี้เลยครับเชิญ
มาแล้วมาแล้ว
ครับเชิญครับ
สวยจังเลยเนาะ
เออทุกท่านมองทางนั้นนะครับ อาคารด้านหลังของพวกคุณคือศูนย์วัฒนธรรม นิทรรศการหรือการแสดงที่สำคัญน่ะล้วนแต่มาจากที่นี่ครับ
โอ้โหใหญ่จังเลย
อีกอย่างศูนย์แห่งนี้เป็นที่โรแมนติกมาก ทุกวันจะมีบ่าวสาวมากมายมาถ่ายรูปแต่งงานกันที่นี่นะครับ
โอ้โหสวยจังเลย
อยากแต่งไหม
อยากสิ
แต่งงานเลยไหม
ไปดูกันเถอะ มาสิ
เออนี่นี่นี่อย่าไปไกลนะครับคุณ
รู้ไหมคะว่าทำไมที่นี่ถึงมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวเยอะแยะเพราะว่าที่จดทะเบียนสมรสอยู่ตรงโน้นนะคะ
นี่ที่จริงที่ผมมาคราวเนี้ยนะเพราะจะทำเซอร์ไพรส์แฟนเพราะจะขอเธอแต่งงาน
อ๋อจริงเหรอคะ
จริง
งั้นก็พยายามเข้านะคะ
ครับ
คุณกุ๊กครับทางนี้หน่อยครับ
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ รอเดี๋ยวนะคะ
อืม
คุณเกาครับ
อ๋อมีอะไรคะ
คือคุณเกาคือคือผมมีเรื่องอยากจะให้คุณช่วยเหลือหน่อย
เรื่องอะไรคะ
คือถ้ามีคนมาขอคุณแต่งงานน่ะคุณอยากจะให้เขาทำยังไง คุณถึงจะยอมตกลงนะครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
พูดจริงๆนะครับ ผมน่ะตามจีบเธอมาตั้งหลายปีแล้วอะ
อ๋อ
ตั้งใจว่ามาที่ฮ่องกงอะจะหาที่สวยๆ โรแมนติกมากๆ เพื่อขอเธอแต่งงานครับ จะได้เก็บไว้เป็นความทรงจำไปช่วยชีวิตของผม
ดีนี่คะเก๋จังเลย ดูไม่ออกเลยว่าคุณจะโรแมนติกแบบนี้
ครับ
อ๋อไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะช่วยนึกให้
ครับดีครับ
นี่ ยังไม่มานั่งที่อีกเหรอ
เอาไปเดี๋ยวนี้ละจ้า รบกวนคุณด้วยนะครับ
เอาวางใจได้เลยค่ะ
ฝกหน่อย
คุณรีบไปเถอะ
ขอบคุณนะครับ
อืม
ไม่มีอะไรจ้าคือว่าไปถามปัญหาเขามานิดหน่อย
นี่เขาทะเลาะกันเหรอ ทุกท่านครับ ข้างหน้าพวกเราคือสะพานชิงหมานะครับ สะพานชิงหมามีความยาว สองจุดสอง กิโล เป็นสะพานรถยนต์และรถไฟที่ยาวที่สุดในโลกก็ว่าได้ เออสะพานนี้ขึงผ้าเสาสูง สองร้อยหก เมตรทั้งสองต้นเลยนะครับ
โอ้
เสาสองต้นนี้เมื่อต่อกันจะเตี้ยกว่าตึกจินเม่าของเซี่ยงไฮ้เพียงแค่สิบสามเมตรเท่านั้นนะครับ
สูงจังเลยเนอะ
เออสะพานแห่งนี้นอกจากจะใช้เหล็กและคอนกรีตแล้วยังใช้ลวดเหล็กถึง สองพันเจ็ดร้อย ตันรวมความยาว หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรสามารถพันโลกได้ถึงสี่รอบเต็มๆครับ
ว้าว
ว้าวตั้ง
ยาว
ไม่ได้
สี่
มาก
โม้นะครับเป็นเรื่องจริงครับ
ยาวชะมัด
อืมคุณกล่าวครับ
คะ
คุณคุณคิดออกหรือยังครับ
อืมทำไมคุณใจร้อนแบบนี้ล่ะคะ
<laughs> วัยรุ่นใจร้อน
ที่จริงน่ะฮ่องกงมีที่สวยๆอยู่ตั้งเยอะอย่างเช่นเอ่อชื่อจู้ ชินสุยวานโอเชียนพาร์คแต่ละที่สวยๆทั้ง
ครับ โอเชียนปาร์คนะครับ
ผมใช้ทุกคนยี่สิบนาทีสำหรับถ่ายรูปครบยี่สิบนาทีแล้วให้มาเจอกันที่นี่นะครับ
นั้นเลย โอ้ได้เลยค่ะแหม
ได้เลย มาทางนี้แล้วตรงนั้นตรงนั้นสวย
ที่
มุมดีดี
แล้ว
ถ่ายหน่อยเร็ว
อืมอ่ะ
คือนี่เป็นไรนะ
อืม
หึงเหรอ
อืม พอเจอคนสวยกว่าเขาก็ลืมฉัน
อย่าคิดมากสิเขาแค่ถามอะไรกันเท่านั้นน่ะ
เธอมีปัญหาอะไรทำไมไม่ถามคุณไปถามเธอ
คิดมากนะก็ตอนนี้คุณก็ยืนอยู่กับผมแล้วนี่นะ
คุณกล่าวครับคุณกู้นะเขามีแฟนหรือยังครับ
อะ คุณกู้เหรอคะ
อือฮะ
อ๋อ
ดูดิดูดิเห็นไหมกระนุงกระหนิงแฟนผม
แปลว่าอะไรอ่ะหรือว่าคุณ คุณเนี่ยนะคิดแบบนั้นได้ยังไงพ่อหมินไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ
อ๋ออ๋อเหรอครับ
คุณเนี่ยเอาเวลาไปคิดเรื่องจะขอเธอแต่งงานดีกว่าค่ะ
<laughs> ได้ครับ ห้องหกศูนย์เก้าครับ
อ๋อรอสักครู่ครับ
ครับ
ยังไม่มืดเลยไปเดินเล่นกันเถอะ
แหมเดินมาทั้งวันแล้วนี่ไปนอนพักก่อนเถอะ
ฉันยังไม่เหนื่อย ไหนบอกว่าจะตามใจฉันทุกอย่างยังไงอะ
เออคือว่าอย่างนี้นะฉันนัดเพื่อนเอาไว้เขาทำงานอยู่ที่ฮ่องกง
เพื่อนที่ฮ่องกงไม่เห็นเธอเล่าให้ฉันฟังเลย
ก็เพิ่งจะนัดนี่นาจะไปคุยเรื่องงานกันน่ะแล้วฉันจะรีบกลับมานะจ๊ะที่รักบ๊ายบาย
เฮ้นี่นี่ เอ๊ะ
มาแล้วครับ <laughs> เห็นครับ
นั่นค่ะ
โอ้ยทางนี้เหรอครับ <laughs> อะไรครับ
เป็นยังไงคะ
สวยจังเลยครับเรียบๆแบบนี้ดีผมชอบครับ
ฉันก็ว่าวงนี้แหละสวยดีที่สุดแล้วค่ะ
ถ้างั้นคุณช่วยใส่ให้ผมดูหน่อยได้ไหม
เออมันมันไม่ดีละมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกครับก็ใส่ให้ผมดูหน่อยนะนิดเดียวนะเอาเอานะนะช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่าเวลาอยู่บนนิ้วแล้วมันจะสวยหรือเปล่า
เออคือ คือคือว่าฉันฉันฉัน
ฮะ คุณจู เอ๊ะนี่มาได้ไงครับ
นี่ไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันได้ไหม
อ๋ออ๋อเออได้ครับได้
ฉันตัดสินใจแล้ว ที่จะเลิกกับเขา
นี่คุณเข้าใจพวกเขาผิดแล้วนะฮะ
ทำไมเขาต้องหลอกฉัน ถ้าบริสุทธิ์ใจจริง ทำไมต้องหลบหลบซ่อนๆด้วย
เออ ที่เขาทำไปแบบนั้นน่ะ อาจจะทำทำเพื่อคุณก็ได้นะครับ
คุณไม่ต้องมาแก้ตัวแทนเขาเลย
เออพวกคุณมาเที่ยวทั้งทีมันน่าจะมีความสุขถึงจะถูก
ฉันไม่อยากคบกับตาบ้านนั่นแล้วล่ะ อยู่กับคุณฉันก็สนุกได้เหมือนกัน
เอออุ้ย อย่าเพิ่งหงุดหงิดสิครับ มีเกี๊ยวที่นี่อร่อยมากเลยลองกินดูสิครับลอง
นี่คุณรู้ไหมบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้อร่อยมากเลย
ฮะ อ๋อเหรอครับเอ๊ะเอ๊ะทำไมพวกเขาเออ
ดังมากด้วยค่ะ
ทำทำไมเสี่ยวตันถึงมาอยู่กับคุณกู้ได้ล่ะครับเนี่ย
เอ๊ะจริงๆด้วย
เออ
พวกเขามานี่ได้ยังไง
เออ
เราเข้าไปทักพวกเขากันดีกว่าค่ะ
อุ้ยไม่ได้นะครับไม่ได้เดี๋ยวความแตกพอดีหรอกครับ
อ๋อจริงด้วย งั้นเอางี้พวกเราแอบกลับไปก่อน
หรือว่าคุณกู้เขาจะชอบเสี่ยวตัน
ไม่มีทางค่ะคุณคิดแบบนั้นได้ยังไง ไม่มั่นใจตัวเองขนาดนั้นเชียว
บอกตามตรงนะผมเองก็ไม่มั่นใจหรอกครับ
เฮ้ย ไม่เอานะนี่ถ้าหากพรุ่งนี้คุณขอเธอแต่งงานสำเร็จก็แสดงว่าความรักของพวกคุณมั่นคง
อืม
มั่นใจตัวเองหน่อย เข้มแข็งไว้ไป เห็นแล้วใช่ไหมวันนี้บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสเหมาะที่จะขอแต่งงานมากนี่เหมือนที่เคยเห็นในหนังเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับถ้าเธอตกลงแล้วก็งานนี้ผมคงต้องขอบคุณคุณมากๆเลย
อย่ามัวพูดกับฉันเลยค่ะรีบๆนึกเข้าเถอะว่าจะขอเสี่ยวตันแต่งงานยังไง
ครับ
โชคดีนะ
ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้นะครับ <laughs>
ไง
นี่เขาขอเธอแต่งงานแล้ว
หืม เออ
ให้เธอจ้า
ฉันไม่เอา
เอา
อ้าว
เอ๊ะไงงั้นล่ะ ทำไมเป็นแบบนี้
เอ้ยนี่คุณรู้ไหมเมื่อคืนนี้เสี่ยวตันโมโหมากเลย
ฮะ แล้วทำไมเมื่อเช้านี้คุณถึงไม่บอกฉันสักคำหนึ่งอะ
ก็ผมลืมอ่ะเมื่อคืนนี้ผมคุยกับเสี่ยวตันเพราะคิดว่าเสี่ยวเผิงนอกใจเขามาชอบคุณน่ะรู้มั้ย
แล้วคุณรู้ไหมเมื่อคืนเสี่ยวเผิงเขาก็พูดแบบเนี้ยเขาเห็นคุณกับเสี่ยวตันอยู่ด้วยกัน
โอ้ยผมอธิบายเขาฟังแล้วว่าคุณน่ะไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
ฉันก็อธิบายเหมือนกันฉันบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
แล้วนี่เอายังไงดีอะ
โอ้ยฉันเจอลูกค้ามาเยอะไม่เคยเห็นใครวุ่นวายแบบสองคนนี้เลย ทำไงดี
เราต้องพยายามให้พวกเขาคืนดีกันและคบกันต่อไปให้ได้
แล้วจะยืนอยู่อีกทำไมรีบไปกันเถอะ ฉันว่าแค่แผนเดียวคงไม่พอ
ได้ งั้นเราใช้ทั้งแผน A และแผน B บวกกันเลย
คุณนึกออกแล้วเหรอ
แน่นอน นี่เราจะต้อง ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์คุณเชื่อหรือไม่ข้างในมีสิ่งแปลกพิสดารทั้งคนทั้งของประหลาดมากมายนะครับอ๋อแล้วก็น่ากลัวด้วยเพราะงั้นทุกคนเตรียมใจไว้เลยนะครับ
ดังนั้นทุกคนต้องตั้งสติไว้ให้ดีนะคะเพราะไม่แน่อาจจะมีบางอย่าง ที่ทำให้คุณกลัวดังนั้นโปรดอย่าแตกกลุ่มค่ะ
เออ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ
พร้อม
แล้วค่ะ
งั้นเข้าไปเลยครับ
เดินเป็นกลุ่มนะคะอย่าแตกแถวนะคะ ตามมาติดๆเลยค่ะ
เจ็บไหมจ๊ะตัวเอง ห่วงอะ
ทุกคนครับทางนี้ครับเชิญครับ
อุ้ย
ทางนี้ครับทุกคนเชิญครับเชิญ
รอด้วย
โอ้ยตื่นเต้น
โอ้โห
ได้ครับได้ครับ
ทางนี้ครับทุกคนเชิญครับเชิญ
ไปไปเลยที่รัก ว้าวดูดูสิเห็นไหมน่ากลัวเป็นบ้าเลย เอานะเอานะ เย้ นี่ฉันล้อเล่นนะเสี่ยวตันอย่าโกรธสิจ๊ะเสี่ยวตันจ๋า
คุณทำอะไรนะ
นั่นสิ
ก็คุณบอกโอกาสดีเธอตบผมสักกี่หูไหลเลย
ให้ทำแบบนั้นกันเล่า
คุณนี่โง่จริงๆ
แล้วทำไงดีอ่ะ
เข้ามา
ไงจ๊ะ
อ๋อ
หมิงหมิงดูสิรอของชอบมาฝากด้วย
คุณรู้ได้ยังไงว่าหนูชอบอะไร
นี่ดมดูสิเป็นไงหอมหรือเปล่า
ว่าขนมปังหางไก่ร้อน
ใช่ขนมปังเป็นหางไก่
ไม่ใช่ขนมปังธรรมดานี่แหละ
คุณรู้ได้ยังไงคะว่าหมิงหมิงชอบเนี่ย
เจ๊เสียบอกผมว่าตอนเลิกเรียนไปกินที่ร้านบ่อย
ๆหมิงหมิงลูกเนี่ยนะ
ๆเออนี่หมอเขาว่าไงบ้าง
เออพรุ่งนี้ก็จะรู้ผล เอ็ม อาร์ ไอ แล้ว
งั้นพรุ่งนี้ฉันจะมาฟังด้วย
ไม่ต้องหรอกค่ะ งานคุณยุ่งจะตายอย่าเสียเวลาเลย
ที่ไหนได้แล้วเมียทั้งคนน่ะ
นั่งเฉยๆเบื่อจังเลย นี่คุณเล่าเรื่องงานให้ฉันฟังหน่อยสิ
เออ ได้สิ ฉันจะรายงานให้เธอฟัง ที่บริษัทไม่มีปัญหาอะไรนอกจากเรื่องคดีที่อเมริกานะ
แปลว่าคุณต้องไปที่นั่นเหรอ
ถ้าไม่สบายอยู่ฉันจะไปได้ยังไง หากเป็นเมื่อก่อนให้เจ้าเหวินจัดการเสียดายตอนนี้
ฉันว่าคุณต้องรีบหาคนเก่งๆมาช่วยคุณแล้วล่ะ
อืม แต่มันไม่ง่ายนะสิ
คุณผู้ชาย คุณผู้หญิงฉันมารับหมิงหมิงค่ะ
หนูไม่อยากกลับ
นี่หมิงหมิงถ้าลูกดื้อแบบนี้พรุ่งนี้แม่ไม่ให้มานะ
อืมงั้นกลับก็ได้
ดีมากจ้ะ
กลับบ้านกันเถอะค่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะมีขนมปังไหมคะ
มีสิต้องมีอยู่แล้ว
เด็กคนนี้ที่จะดื้อขึ้นทุกวันแล้ว
อืม หมิงหมิงเป็นห่วงเธอมาก เขากลัวว่าฉันจะดูแลเธอไม่ดี
หมิงหมิงเขาทำให้คุณลำบากใจหรือเปล่าคะ
ฉันรับปากเธอแล้ว ว่าจะดูแลเขาให้ดี
เออแล้ว คุณเสียใจไหม
<laughs> เสียใจเรื่องอะไร เหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
ทางด้านธนาคารถือว่าเรายังพอมีโอกาสหายใจเขาไม่ระงับเงินกู้ของเราแต่กำหนดชำระจะต้องตามเดิมนะครับ
คุณสุครับด้านการก่อสร้างไม่มีปัญหาทุกอย่างเป็นไปตามกำหนดดีครับ
อืม แล้วคดีที่อเมริกาล่ะ
เออคือผมเพิ่งจะติดต่อทนายที่จะมาจัดการเรื่องนี้ได้นะครับที่มาของคดีก็มีอยู่ว่า เมื่อสองปีก่อนช้างเจิ้งเข้าตลาดหุ้นฮ่องกงช้างเจิ้งกรุ๊ป ร่วมกับบริษัทอเมซอนของอเมริกา ทำธุรกิจกาแฟที่อเมริกาใต้ เพราะหวังว่าจะช่วยเรื่องราคาหุ้นแต่หลังจากเซ็นสัญญาแล้ว ทั้งช้างเจิ้งกรุ๊ปมีปัญหาเรื่องการเงิน ก็เลยขอยกเลิกสัญญาเอาดื้อๆครับ
ใช่แล้วครับเรื่องมันเป็นอย่างนั้น ทางอเมซอนคิดจะใช้โอกาสนี้เพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดแต่เมื่อโครงการถูกดองไปส่งผลถึงราคาหุ้นของเขาในตลาด สองปีที่ผ่านมา ทำให้ยอดขายตกจากอันดับที่สามมาอยู่ในอันดับที่สิบซึ่งเรื่องนี้ทำให้เขาโกรธเป็นอย่างมาก จนตัดสินใจที่จะฟ้องศาล ให้ช้างเจิ้งชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดเลยครับ
อืม เขาได้ค่าเสียหายเท่าไหร่
สามร้อยล้านดอลลาร์
ฮะ ต้องกละไม่เบา ต้องสามร้อยล้าน ฮะ ชยง เอางี้นะ พรุ่งนี้นายไปอเมริกา ไปขอพบทางนั้นดูสักครั้ง และวิเคราะห์มาให้ได้ว่าทางนั้นมีจุดประสงค์อะไร
เข้าใจแล้วครับ
แล้วทนายของเราที่นี่เขาว่ายังไงบ้าง ในเหตุการณ์แบบนี้เราต้องรับผิดชอบแค่ไหน
ผมถามไปแล้วแต่ทนายไม่ได้ให้ความเห็นอะไรทั้งนั้น
เพราะอะไร
เออเรื่องนี้
คุณสุคะมีตำรวจสองคนมาขอพบค่ะ
คุณสุครับ เรามาจากหน่วยสืบสวนคดีทางเศรษฐกิจเชิญคุณกับผู้บริหารทุกคนไปคุยกับเราที่หน่วยด้วย เกี่ยวกับเรื่องบัญชีปลอมของฉางเจิ้งกรุ๊ป